นี่คือสถานแห่งบ้านเมียงพระ ที่ข้านั้นครองมาอยู่ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ณ ถิ่นนี้ ตามประวัติพงศาวดารในตำรา ปยอ เมียงพระได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าผู้นี้เคยเจอกองทัพเสียมมาแล้ว และนามของข้านั้นก็คือ ตาลือตกบ้าน เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ เอาใหม่นะ และเขานั้นก็คือ นักรบผู้เก่งกาจแห่งเมืองขแมร์ ตาอมนั่นเอง
แย่ บุกพวกเสียมมัน เมียงพระตรงตุยกระนงปองปองกระนมกระดอตมทม ข้านั้นเป็นนักรบเขมรที่มีนามว่าตาอม ส่วนจะอมอะไรนั้นข้าไม่บอกหรอก ประวัติข้านั้นคือนักรบเขมรแนวหน้า มีความเก่งกาจในเรื่องการอม เอ้ย ไม่ใช่ มีความเก่งกาจในเรื่องการใช้อาวุธ โล่ของข้าคือกระด้ง ถ้าข้าใส่โล่สองข้างและขยับปีกพับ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  ข้าก็สามารถบินได้ ส่วนอาวุธของข้านั้นคือฉมวก เป็นฉมวกติด GPS แทงปลา 100 ครั้ง โดนปลา 100 ครั้งอย่างแน่นอน แล้วสิ่งที่ข้าชี้นั้นก็คือแผ่นดินพวกเสียม พูดแล้วก็ไม่อยากจะคุย 3 ปีที่อยุธยา
ไปเป็นนักรบเขมรซ่อนตัวที่อยุธยานี่
เฮ้อ โดนเกณฑ์ไปเป็นทาสเขา แต่ข้านั้นก็ฝึกปรืออาวุธอยู่ทุกวัน จนข้านั้นก็เป็นนายกอง แล้วข้านั้นก็ขยับเลื่อนชั้นไปเรื่อยๆ
จากนายกองแล้วขยับเป็นอะไรนี่
นายชิง แล้วข้านั้นก็ขยับถึงนายระนาด จนไปถึงนายระนาดเอก
เขาพูดอะไรของเขานี่
เฮ้อ ข้าตลกมามากพอละ มันถึงเวลาที่ลูกหลานของพวกข้านั้นจะบุกพวกเสียม และพวกเราจะทวงคืนแผ่นดินของพวกเราอีกครั้ง เราจะกลับมายิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินนี้ แล้วพวกเรานั้น เสียงอะไรวะ
หนี หนี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตาอมตกบ้านนี่
<laughs>
ฮ่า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  ถึงอนุสาวรีย์ตาอมตกบ้านจะไม่อยู่แล้ว แต่เจตจำนงแห่งไฟของแคว้นโคโนฮะ เมียงพระของพวกเรา ยังคงอยู่สืบไป ฮ่าฮ่าฮ่า
พวกเราสัญญาว่าเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานให้กับตาอมเอง เราจะสู้เพื่อตาอม พระ พระ พระ
จะ จะ จะ
A few moments later.
ณ ช่องอานม้าในปัจจุบัน
<laughs> คือ แม่ปรับพื้นที่ใหม่ซะสวยเลยนะเหมือ ถึงอนุสาวรีย์ตาอมของข้านั้นจะไม่อยู่ แต่เจตจำนงแห่งโฮโนฮะเมียงพระยังคงอยู่ต่อไป
ณช่องอานม้า เวลากลางคืน เมียงพระพระพระ ถ้ายึดที่ได้แล้วทำบุญให้พวกข้าด้วยเด้อพระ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  รออยู่นะจ๊ะ คุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ทหารไทยของเรานั้นก็สามารถยึดพื้นที่ต่างๆ อย่างมากมายเลยนะ พอยึดพื้นที่เสร็จแล้ว พอตกตอนเย็น พวกเราทหารไทยนั้นก็ร้องเพลงชาติกัน แต่ในเวลาเดียวกันนั้น คนเขมรแทนที่จะร้องเพลงชาติเขมรในแผ่นดินเขมร พวกเขากลับ ไปร้องเพลงชาติเขมรที่หน้าทำเนียบขาวในประเทศสหรัฐอเมริกาซะงั้น แม่ฟ้องพ่อกันใหญ่เลยนะ บ้าบอ
เออ เปิดเพลงชาติเขมรมากไม่ได้ มันติดลิขสิทธิ์
เพลงชาติเขมรมีลิขสิทธิ์ด้วยนี่
เออเดที่พวกเขมรก๊อปเพลงประเทศไทยเอาไปไม่มีลิขสิทธิ์หรอกแบบเหมอ
แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าคลิปต่างๆ ที่ทางทหารไทยนั้นได้ร้องเพลงชาติ แล้วก็ปักธงชาติในที่นั้นๆ สิ่งที่พวกท่านนั้นเห็นคลิปเหล่านี้ ในสายตาของคนเขมรแล้ว มันคือคลิป AI นั่นเอง
ฮะ
โดยคนเขมรนั้นก็ไม่ยอมรับว่าพวกเขานั้นได้เสียพื้นที่ของพวกเขานั้นไปแล้วนะ ที่ทางพื้นที่ต่างๆ ที่ทหารไทยนั้นไล่ยึดก็เคยเป็นที่ของไทยมาก่อนนะ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้คนเขมรนั้นเสียขวัญกำลังใจอย่างมากๆมากๆเลย เมื่อทหารเขมรประชาชนเขมรนั้นเสียกำลังใจ ที่ทหารไทยนั้นยึดพื้นที่อย่างมากมาย แล้วก็ชักธงชาติขึ้นนะทาง IO เขมรและทางอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะ ก็เลยแก้เกมด้วยการ ปั่นข่าวสร้างข่าวปลอมขึ้นมา โดยเขานั้นก็บอกประมาณว่า หลังจากที่ทหารไทยนั้นเคารพธงชาติเสร็จแล้วนะ พวกเขาก็โดน BM 21 ของเราจนราบเป็นหน้ากอง
ฮะ
แบบรูปนี้รูปข้างบนก็คือรูปทหารไทยนั้นที่เคารพธงชาติกันนะ ส่วนรูปข้างล่างก็คือ รูปทหารไทยนั้นที่นอนตุย หลังจากโดน BM 21 ของทางเขมรนะ โดยพวกเขานั้นก็ให้ AI เจนรูปนี้นั่นเอง
ฮะ ได้เลยวะ
และพวกเขานั้นก็โพสต์ประมาณว่า ฉันมักจะเห็นธงชาติไทยโดยกองทัพไทยจากประเทศไทย หลังจากที่เขานั้นยืนตรงนั้นไม่นาน พวกเขานั้นก็โชคร้ายนะทหารไทยส่วนใหญ่ก็ตุยหลังจากนั้น คือเรามีคลิปขนาดนี้แล้ว แต่พวกเขานั้นก็ไม่เชื่อ และก็ยังคงเขมรหลอกเขมรว่ามันคือคลิป AI ส่วนรูป AI ที่พวกคนเขมรเจนมานะ โดยเป็นรูปที่ทหารไทยนั้นนอนตุย คนเขมรกลับเชื่อซะงั้น บ้าบอ แบบคนเขมรคนนี้ก็อธิบายเป็นภาษาไทยนะ ให้คนไทยเข้าใจว่าทหารของคุณนั้นตอนนี้เป็นอย่างไรไปแล้วนะ
ทุกคนหรอกครับเคารพธงชาติก่อนหรอครับ แล้วถ้าเคารพธงชาติเสร็จแล้วแล้วก็ไปกินข้าว ไปกินข้าวแล้วก็ไปนอนเลย
อืม
ถ้านอนอ่ะก็ไม่ต้องตื่นมาหรอกครับสองสามชาติก่อนก็ไม่ต้องตื่นมา นอนตลอดไปเลยครับ
อ่าฮะ
อันนี้คือรูปที่เคารพธงชาติ แล้วก็อันนี้คือรูปนอนครับ นอนตลอดไปเลยครับ
อ่า
ผมบอกแล้วว่าคนกัมพูชาไม่อยากมีเรื่องกับใครเลย คนกัมพูชาคืออยากได้สันติภาพเข้าใจไหม คนกัมพูชาไม่อยากมีเรื่องกับประเทศไหน แต่ว่าถ้าคนน่ะอยากได้สงครามอ่ะ
ขนาดนั้นเชียว
คนกัมพูชายินดีต้อนรับนะครับ
เก่งจุง
ก็นี่ไง เห็นไหมอ่ะคนกัมพูชายินดีต้อนรับแล้วก็รับอย่างเต็มที่เลยครับ เห็นไหมอ่ะ ให้นอนทุกคนเลยครับ
เออ มันพูดอะไรของมันวะ เขาพูดภาษาไทยใช่ไหม
ใช่แล้วนี่
แล้วเขาเชื่อจริงๆนะทำไมเขาเชื่อได้ขนาดนั้นวะ
ทางวิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยนี่ แล้วเราจะรู้เหรอเพ่
เฮ้อสติปัญญาสมองเขาทำด้วยอะไรวะนะ พวกเขาแยกไม่ออกเหรอวะว่าอันไหนคือคลิปจริง อันไหนคือรูป AI ถึงจะเรียนแค่วันละ2 ชั่วโมง ก็น่าจะมีความรู้บ้างนะ
พี่เหมียวยังไม่ชินกับคนเขมรอีกเหรอเพ่หรือว่าจะเป็นคลิปนี้ที่เป็นคลิปทหารไทยของเรานั้นได้ยึดปราสาทตาควายได้แล้วนะ แล้วก็ได้นำธงชาติไปติดที่หน้าปราสาทตาควาย แต่คนเขมรคนนี้กลับบอกว่านี่มันคลิป AI ชัดๆนะ
คลิป AI พัง
แล้วเขาก็บอกว่าที่จริงแล้วเราทหารไทยที่มายึดปราสาทตาควายนั้น ได้โดน BM 21 ของทางประเทศเขมรของเราตุยกันจนหมดแล้วนะ แล้วเขาก็บอกว่ารูปนี้คือรูปจริงนั่นเอง ในรูปข้างๆนั้นก็เป็นรูปที่ BM 21 ของทางเขมรนั้น ได้กำจัดทหารไทยไปนะแล้วพวกเขานั้นก็ได้ปักธงชาติเขมรแทน สิ่งที่เขาจะสื่อนั้นก็คือ พวกทหารไทยนั้นยังยึดปราสาทตาควายยังไม่ได้นั่นเองนะ ทั้งที่จริงแล้วพวกเขมรนั้นก็ปกปิดข้อมูลไม่ให้คนเขมรในประเทศได้รับรู้ข่าวความจริงนั่นเอง แพ้ทุกดอกแล้วบอกเมียงพระบ้าบอ
Bye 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 Thailand
คนเขมรที่เห็นเขาก็เชื่อแบบนั้นจริงๆเหรอวะ
เชื่อสิเพ่ ขำกันคิกคิกคิกทั้งประเทศเลยนี่
แต่เรามีคลิปวิดีโอนะ เนี่ย มึงดู คลิปวิดีโอชัดซะขนาดนี้เลยนะ
แต่คนเขมรเขาไม่เชื่อนี่ เขาคิดว่ามันคือคลิป AI จะทำยังไงได้ล่ะเพ่
โอ้โห กูระยอมจริงๆ
หรือแม้กระทั่งคลิปนี้ที่เป็นคลิปทางกองทัพเรือนั้น สามารถยึดพื้นที่บ้านสามหลังได้เสร็จเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่คนเขมรส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อ แล้วก็คิดว่านี่คือคลิป AI นั่นเอง
โอ้โห มันเจนเว็บไหนโปรแกรมไหนวะเนี่ย มันถึงชัดซะขนาดนี้ ช่วยกรุณาบอกโปรแกรมกูทีเถิด กูจะได้ใช้บ้าง แบบเบอร์ สวัสดี